ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ ใบบุญสิขออนุญาตนำพาพี่น้องไปนำห้อยความเป็นมาของชนชาติพันธุ์หนึ่งครับที่มีความเกี่ยวข้องและก็มีความสัมพันธ์กับชาวอีสานมาตั้งแต่ปู่แต่ปู่ คันหากพี่น้องท่านผู้ชมได้ศึกษาและก็มีความสนใจ ทางด้านประวัติศาสตร์พี่น้องก็สิคุ้นหูคุ้นตากับคำว่าลาวกาวหรือชาวกาวอยู่ดอกครับ เพราะแม้แต่การจัดระบบระเบียบการปกครองมาในยุคอดีต ก็มีปรากฏสื่อปรากฏนาม มณฑลลาวกาวอย่างชัดเจน แต่ก็เป็นที่แปลกครับพี่น้องที่คำว่าคนกาวหรือชาวกาวบ่ได้ปรากฏมีสื่อของกลุ่มชนชาติพันธุ์ตามภูมิถิ่นต่างๆสิมีปรากฏในบ้านในเมืองเฮากะตั้งแต่กลุ่ม ลาวคังลาวพ่วนผู้ไทยย่อโยย กุยซวยหรือลวย่วนเขมร แล้วก็อีกหลายๆกลุ่มที่ใบบุญบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม พี่น้องกะสิเคยหูเคยได้ยินอยู่ครับสำหรับกลุ่มต่างๆ แต่สำหรับกลุ่มชาวกาวกับบ่มีปรากฏชุมชนหรือว่ามีอยู่อย่างชัดเจน ทั้งที่กาวหรือว่าชาวกาว มีปรากฏสื่อในตำนานทางประวัติศาสตร์ มาครับพี่น้อง เฮามาไปนำห้อยความเป็นมาของชาวกาวในอดีตนำกันครับ ชาวกาวเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกกล่าวถึงและก็มีหลักฐานปรากฏทั้งศิลาจารึกและก็พงศาวดาร จารึกที่มีในประวัติศาสตร์ชาติไทย เป็นคำที่ใส่อื่นเผ่าไทยที่อยู่ในแถบถิ่นแถวเมืองแพร่และก็เมืองน่าน จากหลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่า ดินแดนภาคเหนือของประเทศไทย ได้เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่มาตั้งแต่พุ้นละครับยุคก่อนประวัติศาสตร์ หากแต่ยังบ่สามารถระบุแน่ชัดว่าเป็นกลุ่มชนใด จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เริ่มปรากฏในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ภายหลังจากการสถาปนาอำนาจของกลุ่มคนที่เว้าภาษาตระกูลไทย ไทยในที่นี้บ่มีย่อยักษ์นะครับพี่น้อง ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำกกสืบเนื่องไปจนถึงแอ่งเชียงใหม่ลำพูน หากสิสืบย้อนไปเก่ากว่านั้นก็สิเป็นการตีความจากตำนานรวมกับการตรวจสอบหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี จากแนวคิดและหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีชี้ให้เห็นการพัฒนาของการเคลื่อนย้ายประชากรการตั้งถิ่นฐานการประทะสังสรรค์ทางวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มชนและก็ความเคลื่อนไหวของชนชาติและก็ชนเผ่าในหลายระดับ นครน่านมีหลักฐานจารึกปรากฏอยู่เป็นลายลักษณ์อักษร ในศิลาจารึกปูหลานสบถกันพ.ศ. 1935 มีการเอิ่นชื่อบรรพบุรุษของกษัตริย์แพร่และกะน่านว่า คำพงกาว เมืองแพร่และกะน่านได้ถูกผนวกร่วมเข้ากันกับสุโขทัยในสมัยของพญาลิไทย และก็เคยยกทัพมาซอยสุโขทัยรบกับอยุธยาในช่วงปีพ.ศ. 1919 เจ้าเมืองน่านมีสายสัมพันธ์ทางเครือญาติกับกษัตริย์สุโขทัยดังปรากฏในพงศาวดารน่านว่า เมื่อเกิดปัญหาแย่งชิงอำนาจภายในเมือง ฝ่ายแพร่สิหนีมาเพิงพญาเฉลียงเจ้าเมืองสุโขทัย เมื่อเจ้าศรีจันทะ ถูกพญาเมืองแพร่ฆ่าตายเมื่อปีพ.ศ. 1939 เจ้าหงผู้เป็นอนุชา ขอกองทัพพญาเฉลียงไปยึดเมืองขึ้นได้ในช่วงปีพ.ศ. 1941 ต่อมาในปีพ.ศ. 1945 เจ้าอินตะแก่นถูกน้องชายชิงเมืองก็หนีไปเพิงเจ้าเมืองสุโขทัย และก็ได้ยกกำลังทหารมายึดเมืองคืน จนกระทั่งปีพ.ศ. 1991 พระเจ้าติโลกราชได้ยึดเมืองน่านได้ แล้วก็ร่วมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของล้านนา คำว่ากาวจังหายไปจากเมืองน่าน นอกจากสิมีชาวกาวในจังหวัดแพร่และก็น่านแล้ว อาจสิมีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเฮาและก็แถบทินแถวทางฝากฝั่งประเทศลาวเพราะว่าเมืองน่านมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางหลวงพระบางตั้งแต่ครั้งพระเจ้าฟ้างุ่ม ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเฮากะเคยมีหัวเมืองลาวกาวซึ่งประกอบด้วยเมืองสำคัญอยู่นำกัน7เมืองคือเมืองอุบลเมืองจำปาสักเมืองศรีสะเกษเมืองสุรินทร์ร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ คันพ่อมีการเปลี่ยนการปกครองหัวเมืองเป็นระบบมณฑลเทศาภิบาลหัวเมืองลาวกาวกะจังได้กลายมาเป็นมณฑลลาวกาวซึ่งตั้งกองบัญชาการมณฑลอยู่ที่เมืองอุบลราชธานี โดยมีกรมหลวงพิชิตปรีชากรเป็นผู้สำเร็จราชการมณฑลลาวกาวคนแรก และก็ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นมณฑล ตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อปีพ.ศ. 2442 และก็กลายมาเป็นมณฑลอีสานเมื่อช่วงปีพ.ศ. 2443 อำนาจของอาณาจักรล้านนาได้เข้มแข็งขึ้นในสมัยของพระเจ้าติโลกราชของเชียงใหม่พระองค์ได้เฮ็ดสงครามทำสงคราม รวบรวมหัวเมืองใหญ่น้อยให้เป็นผืนดินแผ่นเดียวกันกับล้านนาเฮ็ดให้เมืองน่านเริ่มหวั่นไหวต่อการที่สิต้องเฮ็ดสงครามกับเมืองเชียงใหม่พญาอินตะแก่นท้าวคิดผูกไมตรีกับทางเชียงใหม่จังได้ส่งเกลือที่เป็นทรัพยากรที่พบพ้อในแถบทินแถวภูเขาบริเวณอำเภอบ่อเกลือในปัจจุบันและก็เป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการในยุคนั้นสมัยนั้นมอบถวายให้แก่เจ้าเมืองเชียงใหม่ แต่ว่าเหตุการณ์กับตาลปัตรเพราะเกลือที่เหตุให้เมืองเชียงใหม่ต้องการเข้ามามีอำนาจเหนือเมืองน่านและก็คิดที่สิครอบครองบ่อเกลือแต่เพียงผู้เดียว ก็เลยยกทัพมายึดเมืองน่าน พญาอินตะแก่นท้าวจังได้หนีไปที่เมืองเฉลียงสุโขทัย นี่คือจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ผู้ค่าอันเป็นเสื้อสายดั้งเดิมของคนเมืองน่านคือชาติพันธุ์ชาวกาว ต่อมาพระเจ้าติโลกราชได้ทรงท้าวขาการมาปกครองเมืองน่านจุดนี้เองชาวย้วนล้านนาจังได้เริ่มเข้ามาอยู่ในเมืองน่านแล้วก็มีการผสมผสานระหว่างชนชาติพันธุ์ปนเปกันกับชนชาวกาวซึ่งเป็นเชื้อสายดั้งเดิม ภายใต้การปกครองของล้านนา80 กว่าปี เมืองน่านได้ซึมซับเอาวิถีและกะวัฒนธรรมล้านนาเข้ามาสู่ท้องถิ่นทีละหน่อย ทั้งในด้านวัฒนธรรมความเป็นอยู่อาหารการกินภาษาเว้าภาษาจาตลอดจนภาษาเขียนกะรับเอาวัฒนธรรมของล้านนาเข้ามาหมด เว้าง่ายๆคือคำพงกาวกะน่าสิหมดไปตั้งแต่ล้านนาได้เข้ายึดครองเมืองน่าน แม้แต่เจ้าหลวงตินมหาวงศ์เจ้าหลวงเมืองน่านพระองค์แรกต้นตระกูลณน่านหรือว่ามหาวงศ์สนั่นที่มาปกครองเมืองน่านในยุคพม่าเรื่อยมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์ก็ยังเป็นเจ้าหลวงจากเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นคนย้วนล้านนาทั้งสิ้น ใสสิเป็นชาวยวนเชียงแสนไทลือเชียงตุงเชียงรุ่ง12ปันนาที่ถือกวดตอนเข้ามาในเมืองน่านอีกมากมาย ซึ่งในยุคนั้นเอิ่นว่าเป็นยุคเก็บผักใส่สาเก็บขาใส่เมือง นอกจากนี้ก็ยังเป็นการโยกย้ายชาวเมืองน่านไปเชียงแสนหรือตอนคนเมืองน่านไปสร้างเมืองเชียงของอีกน้ำ มีการโยกย้ายทายโอนกันโดยตลอด มาถึงในยุคสมัยนี้น่านจังมีประชากรชาวยวนล้านนาและก็ไทลือเป็นกลุ่มหลักๆและก็มีความก้ำกึ่งเป็นวัฒนธรรมไทลือล้านนาเกิดขึ้น โดยบ่นับรวมชนเผ่าดั้งเดิมคือลัวขมุและก็ชาวทินและก็เผ่าอื่นๆที่เกิดมาในยุคหลัง คนเมืองน่านดั้งเดิมหรือชาวกาวดั้งเดิมนั่นแทบสิบ่มีหลงเหลืออยู่ในเมืองน่านเพราะน่านในสมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยา ผู้คนหนีภัยสงครามจากพม่ากระจัดกระจายไปอยู่ตามป่าเขาปล่อยให้เมืองน่านกลายเป็นเมืองรกร้างว่างเปล่า น่านกลับมาฟื้นโตขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งและก็มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคของเจ้าฟ้าอัฐวรปัญโย ซึ่งตรงกับช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระองค์กะได้มีพระบัญชาให้เจ้าเมืองน่านกวดตอนผู้คนจากเชียงแสนเชียงรุ่งเชียงตุงให้มาเป็นข้าเมือง ตาแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้าในโลกก็สิมีรูปสร้างสามเสียน ซึ่งหมายถึงสยามสร้างเผือกหันข้างคือลาวและก็กิดไข่ นั่นก็คือมาลายู เหตุให้เฮาฮู้ว่าส่วนที่มีความสำคัญในการปกครองยุคนั้นได้แก่ประเทศใหญ่สามส่วนคือสยามลาวและก็มาลายู บ่ได้ร่วมล้านนาและก็หัวเมืองประเทศสลาดฝ่ายเหนือคือแพร่และก็น่านเข้ามาอยู่นำเมืองน่านในสมัยรัชกาลที่ห้าแม้สิอยู่ในฐานะประเทศสลาด แต่ก็มีสิทธิปกครองตนเอง มีกฎหมายใส่เองที่เอิ้นว่าอาณาจักรหลักคำมีการเก็บภาษีกันเอง แต่ในด้านการต่างประเทศและการทหารต้องคอยฟังหรือว่ารับฟังคำสั่งจากทางสยาม รัชกาลที่ห้าทรงแต่งตั้งกษัตริย์ของเมืองน่านเอิ้นว่าพระเจ้าน่านถือเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวในดินแดนล้านนาโดยถูกผนวกร่วมกับดินแดนส่วนหนึ่งของสยามโดยสมบูรณ์ พระเจ้าน่านอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพระเจ้าน้องย่าทื่อพระองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าสุริยพงศ์ผลิตเดชนั้นมีอำนาจเต็ม เมื่อปลายรัชกาลก่อนเจ้ามหาพรหมสุรธาดาสิขึ้นเป็นกษัตริย์จึงทรงเจ้านายจากสยามมาดูแลเอิ่นว่าข้าหลวง สาเหตุที่ส่งข้าหลวงมาเมืองน่านเพราะฝรั่งเศสเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามายังบริเวณที่เอิ่นว่าฝั่งขวาแม่น้ำโขง หลังจากที่ยึดฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงได้ทั้งหมดแล้ว น่านมีอาณาเขตติดหลวงพระบางจังอยู่ในภาวะเสี่ยงที่ฝรั่งเศสสิยึดครองเพื่อผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งในดินแดนอินโดจีนของฝรั่งเศส ท่านข้าหลวงที่สยามทรงมาให้คำปรึกษาขอราชการกับพระเจ้าน่านคือพระพรหมสุรินทร์ ต่อมาได้รับพระราชทานยศเป็นพญามหิบาลบริลักษ์สวัสดิ์พุ่มรัตน์ พญามหิบาลบริลักษ์ท่านนี้ต่อมาได้ทูลขอเจ้าศรีพรหมาไปเป็นลูกเลี้ยงและก็ส่งไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ เจ้าศรีพรหมาเป็นกุลสตรีที่มีความสวยสดงดงามและกะเป็นคนที่มีความใจกล้าสามารถ ได้มีเสียงสุบสิบนินทาว่ารัชกาลที่5โปรดมากจนทูลขอเอาไปเป็นข้าบาทบจริกาแต่ว่าเจ้าศรีพรหมาปฏิเสธโดยยกเหตุผลว่าทรงรักรัชกาลที่5เยี่ยงกษัตริย์มากกว่าฐานะอื่น เมื่อสิ้นรัชกาลเจ้ามหาพรหมสุรธาดาพระเจ้าน่านองค์สุดท้ายในช่วงปีพ.ศ. 2461 สยามจังบ่ได้สถาปนาพระเจ้าน่านขึ้นมาอีกเลย แต่สยามส่งข้าราชการจากส่วนกลางมาอย่างเต็มรูปแบบบ่ว่าสิเป็นส่งครูสอนภาษาไทยส่งนายอำเภอและก็ข้าหลวงมาปกครอง จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่6เมืองน่านได้ถูกร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสยามและก็เปลี่ยนชื่อจากสยามประเทศมาเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้จังนับได้ว่าเมืองน่านเป็นแหล่งกำเนิดเกิดคนเชื้อสายกาวหรือว่าเป็นที่อยู่ของชาวกาวในยุคอดีตซึ่งถือว่าเป็นยุคเก่าแก่ในสมัยสุโขทัยและก็เคยมีความยิ่งใหญ่มาในอดีตก่อนที่กลุ่มยวนหรือว่ากลุ่มโยนกล้านนาสิเข้ามามีอำนาจปกครองในเขตแถบทินแถวบริเวณนี้ ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องเล่าความเป็นไปเป็นมาของชาวกาวที่เคยมีชื่อปรากฏและก็เคยมีกลุ่มชาติพันธุ์โตตนอยู่ในเขตพื้นที่แถวแพร่น่านในอดีตแล้วก็คำว่ากาวนี่ก็เคยมีชื่อปรากฏในระบบระเบียบการปกครอง หัวเมืองทางภาคอีสานเฮานั่นก็คือหัวเมืองลาวกาวหรือว่ามณฑลลาวกาวในอดีต อาจสิมีแต่ชื่อแต่บ่มีโตตน ใบบุญได้หยิบยกมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังถึงความเป็นไปเป็นมาของชนชาติพันธุ์ชาวกาวที่มีอยู่จริง แต่ปัจจุบันจักไปไสแล้วครับพี่น้อง ได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจาก ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์ กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบาทตำนานเมืองไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ